สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์กรติการกุลกับรายการคดีเด็ด วันนี้มีเรื่องอะไรเด็ดๆบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ
ครับผมนายดาบตำรวจสำเริงทูบแช่มผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ชายคนนี้เดินมาเจอนี่เขาครับโอ้เฮ้ยเขาเกิดอุบัติเหตุกันยกใหญ่เลยเฮ้ย
มีอะไรให้เราช่วยเหลือมาแหวกโอ้โห
เอานั่นโทรศัพท์ครับโทรศัพท์คนเจ็บร่วง
โอ้โหนี่โอ้โหเนี่ยเลือดออกเยอะเลยเจ็บหนักว้ายว้าย
โอ้ยไอ้ชั่วดูสินั่นเขาเจ็บอยู่ยังจะเอาของเขาอีกเวรจริงๆแกเนี่ย
ว้ายเลือดออกขนาดนี้เฮ้ยเอ็งรีบพาไปโรงพยาบาลเลยโอ้
เอาเฮ้ย
ไอ้เนี่ยไอ้ขโมยโทรศัพท์ข้าเฮ้ยเอ็งเจ็บหนักขนาดนี้โทรศัพท์ที่ไหนมั่วเปล่า
นี่ข้าเห็นอยู่เนี่ยเอ็งหยิบโทรศัพท์ข้าไปเนี่ย
เฮ้ยเอ็งเจ็บขนาดนี้เอ็งเลอะเรือแล้วมั่วแล้วโอ้
เอาต่อยเอา โอ้ยเตะอีก
เอ็งเจ็บยังไงวะเนี่ยเอ็งถึงเตะไอ้เนี่ย
โอ้โหแหกตาดูเลยเนี่ยนี่เขาซ้อมอุบัติเหตุกันอยู่นี่เขาซ้อมอุบัติเหตุกันอยู่
เฮ้ยเขาซ้อมอุบัติเหตุช่วยเหลือคนเจ็บไม่ได้เจ็บจริงแต่แกเนี่ยขโมยจริงเลยใช่ไหม
ซ้อมอุบัติเหตุ แล้วเลือดเนี่ย
เลือดปลอมเลย
เลือดปลอม ซ้อมอุบัติเหตุ โอ้ยคนเยอะคนเยอะ หายคืนหายเอาคืนแล้วไปแล้ว โอ้ไหนจะไปไหนโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยไวไวเนี่ยไวคว้าแขนเลย
ไม่ทันแล้วจะคิดหนีอะไรตอนนี้ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยแหมไอสัญชาตญาณขโมยเนี่ยมันรุนแรงจริงๆเชียว
คุณตำรวจผมรู้ผมว่าคนดีนะผมอยากช่วยอันเนี้ยล้อเล่น
โอ้โหหน้าด้านล้อเล่นล้อเล่นอะไรล่ะแต่ตำรวจเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้ซ้อมด้วยเขาจับจริง
นั่นเขาซ้อมแผนเผชิญเหตุคุณรู้ไหมคุณน่ะลักทรัพย์เขาก็คิดว่าของคนตายถือโอกาสเป็นพลเมืองดีแต่ลักของ
ขอขอบคุณดาบตำรวจสำเริงทูบแช่มผู้บังคับหมู่งานจราจรสพอ.มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเจ้าของเรื่องซ้อมอุบัติเหตุ รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปน2ปนฟ.บึ้งทองหลางกรุงเทพ10242พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฟ.บึ้งทองหลางกรุงเทพ10242